สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนสิมาตำบักขามให้เบิ่งเด้อจ้า มาตำบักขามกินกันแซ่บๆ ค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ มื้อนี้ตำใส่บักพริกแห้งเนาะจ้ะ เอาละส่ำนี้ แต่ว่านางน้อยสิบ่ตำบักพริกมุ่นเด้อจ้ะ ตำบักพริกหยาบๆ พอค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อน สโลว์เลยค่ะ นางน้อยบ้านสวนบ่ตำบักพริกมุ่นเด้อจ้ะ ย้านมันเผ็ด ก็สิใส่บักขามลงไปเลยจ้ะ เอาละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆ นางน้อยก็ตำมุ่นเติบแล้วเนาะค่ะ มา เฮามาปรุงกันเลยจ้า ใส่ผงชูรสก่อนหมู่เลยจ้ะ อย่าลืมเนาะค่ะ <laughs> ใส่ผงชูรสก่อนใครเลย ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายก็ได้เด้อค่ะ หวานๆ เลยค่ะ เพราะว่าบักขามออกเปรี้ยวแฮงเลยจ้ะ สิใส่ปูดองนำนะจ๊ะ จั่งสิหอม น้ำปูดองก็เทลงเลย ใส่สองตัว สิใส่น้ำปูนำจ้ะ หอม เปิดกระปุกมาหอมจ้ะ ใส่พอเพิ่นนัวนะจ๊ะ นี่ น้ำปู น้ำปู เหยาะน้ำตาลทรายใส่นำหน่อยหนึ่ง โอเค แล้วเราก็มาโขลกได้เลยจ้ะทีนี้เนาะ จวดๆ เด้อ อุ้ย ลืมค่ะ ลืมหยังวะติ ลืมปลาแดกจ้า นี่ๆ ปลาแดกนางน้อยต้มเองค่ะ ป๊าด ลืมปลาแดก ลืมปลาร้าได้ไงเนี่ย ว่าอยู่ว่าลืมหยังค่ะ ลืมใส่ปลาแดกเสยเลย ปาด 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 สีสัน บ่ตำแล้วค่ะ เดี๋ยวมันสิกระเด็นเข้าตานะจ๊ะ บดเอา บดให้น้ำตาลปี๊บเพิ่นละลาย ขอซิมกันจ้ะ โอ้ย ซ้อนน้ำปูให้หน่อยละซิม ขอซิมก่อน ขอซิมก่อน อื้อหือ พอดีแล้ว พอดีแล้ว บ่ต้องปรุงเพิ่มเด้อจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ตำบักขามค่ะ เดี๋ยวกินให้เบิ่งจักคำสองคำก่อนจ้า มาเด้อจ้าเพื่อนๆ กินตำบักขามนำกันค่ะ ตำให้เบิ่งแล้วก็ต้องกินให้เบิ่งนะจ้า มามามา รสชาติดีมากเลย มีการลืมใส่ปลาแดกนำนะจ๊ะ <laughs> ของมัก ตำมุนๆ เลยจ้ะ นัว นัวน้ำปูนำจ้ะ นางน้อยบ้านสวนใส่น้ำปูเนาะค่ะ แซ่บ พอดีนางน้อยบ้านสวนมีน้ำปูเนาะจ้ะ ก็เลยใส่นำค่ะ ผู้ใดบ่มีก็ใส่แต่ปลาแดกก็ได้เด้อจ้า ค่ะเพื่อนๆ นางน้อยบ้านสวนก็กินพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ กินพอเป็นยา คันกินหลายก็สิทวายท้องอีกแล้วค่ะ ค่ะ จั่งใดเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ